สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีพิจิกนะคะประจำเดือนธันวาคม 2567 นะสำหรับชาวราศีพิจิกจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมจนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ ได้ The Moon The Moon เนี่ยเวลามาขึ้นต้นก็มันก็ อาจจะมาถึงเซนส์ของเราก็ได้มันอาจจะมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคุณทั้ง The Moon The Devil เข้ามาเนี่ยแปลว่าในตอนนี้ชีวิตค่อนข้างที่จะมืดมน <laughs> มืดมนแปลว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรายังมันมีแค่เค้าลางมันยังไม่ชัดเจนมันยังไม่โอเคมันยังไม่ใช่อ่ะว่าแบบ จะดีหรือจะร้ายนะคะไพ่ The Devil เนี่ยมันตีความมันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีหรอกนะแต่ว่า เวลาที่มันเข้ามาเป็นอุปสรรคมันจะหมายถึงว่ามันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างหรืออะไรที่มันเลวร้ายบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราซึ่งมันยังไม่ชัดเจนคือหรือเราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้แต่เรารู้สึก ตังหงิดตังหงิดใจ ตังหงิดเหมือนกับคนที่ตังหงิดตังหงิดเอ้ยกูจะถูกหลอกเปล่าวะเนี่ยนึกออกไหมจะถูกโกงหรือเปล่าเนี่ยลงทุนแล้วแบบโอ้โหมันจะได้ตามนั้นหรือเปล่าเนี่ยได้ The Emperor เข้ามาอีกนะเพราะนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากสำหรับบางท่านก็คือว่าอาจจะมีการปรึกษาผู้ใหญ่ก็ได้นะหรือปรึกษา คนที่มีความรู้หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกฎหมายเกี่ยวข้องกับหน่วยงาน อีก ราชการนี้ก็ได้นะคะมันอาจจะหมายถึงการ <laughs> เงินใต้ดินอะไรเงี้ยไม่ใช่เงินใต้เขาเรียกอะไรนะเงินอะไรอะที่แบบต้องไป สินบนเนี่ย <laughs> เงินใต้ดิน สินบน อ่ะระวังนะไปติดสินบนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้ประเภทแบบให้มันผ่านฉลุยอย่างเช่นแบบเนี้ยโครงการก่อสร้างเนี่ยอี3เดือนยังถึงการก่อสร้างได้ด้วยนะคะ การ develop การพัฒนาแล้วแต่ว่าไปติดสินบนเพื่อให้ผ่านเนี่ย ผ่านเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องทำไม่แบบละเลยอะไรบางอย่างที่เป็นข้อกำหนดทาง เขาเรียกอะไรทางเทศบาลทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อกำหนดตามกฎหมายอ่ะเนี่ยหลีกเลี่ยงไอ้ประเภทนี้ให้เรามาระวังเอาไว้นะอาจจะเสียเนี่ย5ถ้วยไหมมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะเนี่ยอาจจะถูกหักหลังได้อีกเพราะฉะนั้น <laughs> เรามาระวังเอาไว้นะคุณจะไปติดสินบนอะไรใครเนี่ยนะ เพราะเดี๋ยวนี้คือการตรวจสอบมันเข้มไงคุณต้องเข้าใจนะเพราะฉะนั้นอะไรที่เราสามารถทำตามกฎเกณฑ์น่ะทำตามกติกาไว้อ่ะมันเซฟที่สุดแล้วปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะไม่งั้นเนี่ยเสียฟรีเลยนะนอกจากเสียเงินคือไปจ่ายใต้โต๊ะไม่ได้งานก็ไม่ได้โดนตรวจสอบโดนเขาเรียกอะไรนะ คือไองานที่ได้ทำก็มันก็ต้องล้มโครงการใช่ไหมพอโครงการมันล้มเนี่ยเสียหายหนักกว่าเดิม นะคะเนี่ย ไม่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องการงานอ่ะทำให้ดีทำให้ถูกต้องนะคะทำให้ถูกหลักเกณฑ์อ่ะดีที่สุดนะคะไม่จำเป็นต้องรีบนะไพ่ The Knight แปลว่าคุณต้องดูใน detail ดูในรายละเอียดสิ่งที่สำคัญก็คือว่าพยายามที่จะแบบคือคุณต้องดูตัวอย่างคนคนอื่นน่ะ judgment เนี่ยบอกไว้เลยว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรใดๆก็ตามนะกรุณาไปดูก่อน โดยเฉพาะว่าไอ้เนี่ยคือไปดูก่อนว่าตอนนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา ทุกอย่างนี้มันสื่อโซเชียลมันจะถึงกันหมดนึกออกไหมคะเพราะนั้นมันก็มีการประจานนะ judgment เหมือนการประจานได้ด้วยนะการร้องเรียนก็ได้นะคะตรงนี้นะคะให้มีการตรวจสอบให้มีการพิจารณานึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรให้คิดเยอะๆ ให้คิดเยอะๆเนี่ย คิดให้เยอะๆคิดให้มากๆพยายามคิด worst case อ่ะดีที่สุดอย่าไปมองอย่าไปโอ้แบบโหอย่าไปคิดว่ามันสวยหรูมันจะผ่านฉลุยมันจะแบบ คือไอ้คำมั่นสัญญาอะไรของใครบางคนคุณไปเชื่อถือเขาไม่ได้หรอกเพราะเวลาที่ถูกตรวจสอบมาจริงๆคือคนที่ซวยคือเราไงเพราะคนที่ผิดคือเราไง เรารับเต็มๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังอย่าไปหวังแบบ เขาอะไร อย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจอ่ะคุณนะคะ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะทำให้ถูกต้องนะคะดีที่สุดนะคะ เรามาระวังเรื่องการทำเอกสารสัญญาใดๆก็ตามนะเรามาระวังเรื่องคำมั่นสัญญาอะไรก็ตามนะคนพวกนี้สามารถที่จะพลิกลิ้นได้ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นรู้หน้าไม่รู้ใจไงคุณจะเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าแหมเขาจะทำตามที่เขาพูดกับเราใช่ปะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะคะอันนี้ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะบางทีมันอย่าหมายถึงว่าบางทีอ่ะเราพอเวลาเรามีปัญหาเรามีความกังวลใจนู่นนี่นั่นเราอาจจะทำความผิดด้วยก็ได้นะทั้ง The Moon The Devil ติดตัวคุณเนี่ยแปลว่าอะไรเราอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้เราอาจจะกำลังหลงผิดอยู่ก็ได้ เราอาจจะถูกชักจูงหรือชักชวนไปทำอะไรก็ตามที่มันไม่ถูกต้องอยู่ก็ได้ นะคะหรือไปอยู่ในขบวนการน่ะกำลังคิดวางแผนทำอะไรบางอย่างเนี่ยที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะตรงนี้นะ เลิกได้เลิก คนประเภทนี้ไม่ควรคบนะหรืออาจจะไปถึงเพื่อนหรือทีมงานหรือทีมเวิร์กอะไรที่กำลังจะเล่นตุกติกอะ อะไรบางอย่างนะคะคืออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะละทิ้งให้หมดนะคะรวมไปถึงแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานคุณเองก็ตามนะคะ พยายามที่จะแบบทำอะไร something ที่มันไม่ถูกต้องอะ อะไรใดๆก็ตามนะคือไพ่2ใบนี้คือไพ่แย่ที่สุดแล้วนะในไพ่แถมเป็นไพ่ major ด้วยนะอันนี้แปลว่าแบบมันสุ่มเสี่ยงมากๆนะคะสุ่มเสี่ยงมากๆที่จะทำให้แบบ เจอ10ดาบอีกอะคุณจะเอาอะไรอะนะ <laughs> ไพ่มันมาหมดเลยอะเจอ10ดาบเจอ5ถ้วยอีกนะคะเพราะฉะนั้นคือเจอ judgment อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยชัดเจนเลยว่าถ้าทำผิดกฎหมายเมื่อไหร่มึงโดนแน่นอน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะแม้กระทั่งในระดับพนักงานเองเนี่ยการฉ้อโกงระดับพนักงานก็โดนเช่นเดียวกันโดนตรวจสอบด้วยนะอย่าคิดว่าคนอื่นเขามองไม่เห็นนะคะเขาอาจจะแค่ยังไม่ถึงเวลาหรืออาจจะยังเก็บหลักฐานได้ไม่หมดก็ได้นะ แล้วคุณคิดว่าคุณจะรอดตัวไปได้เรื่อยอันนี้ไม่ใช่นะคะ เขาก็แค่เก็บหลักฐานเอาไว้เฉยๆอะ จับได้คาหนังคาเขานี่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะแล้วก็มีการเรียกย้อนหมดเลยฮะ10ดาบถึงย้อนกลับแทงข้างหลังแปลว่าอะไรข้อมูล the data หรือตัวเนี้ยตัว10ดาบยังถึงตัว back data นะเขาเรียกอะไรอะ background process ได้ด้วยเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณมีการสะสมความผิดมาเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเรียกหมดเหมือนกับเวลาที่ศาลตัดสินน่ะคุณทำมากี่กระทงกระทงกระทงเนี่ยต่อคนต่อคนเขานับหมดนะ ไม่ได้แปลว่าเขาเพิกเฉยนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้นะคะอย่าเพิ่งย่ามใจเดี๋ยวเนี่ย9ถ้วยมา9ถ้วยมาตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแปลว่าสิ่งที่คุณได้นี่คือแบบย่ามใจไงไอ้ประเภทแบบอุ้ยจับกูไม่ได้หรอกทำเนี่ยเงี้ยทำอะไรกูไม่ได้หรอกเนี่ยอีประเภทนี้อี9ถ้วยเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะลันลาไปนะคะแต่พอโดนที่โดนหนัก โดนหนักแล้วคนอื่นทับถมด้วยนะ <laughs> นึกออกไหมเนี่ยเหมือนสังคมไทยตอนนี้คือมึงทำผิดเมื่อไหร่โดนเหยียบซ้ำอ่ะ นี่เลยใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเอาไว้นะราศีพิจิกนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องอย่าเพิ่งไปหลงผิดหรือหลงเชื่อนะคะอันนี้คือเราโดนหมด นะโดยเฉพาะเรื่องงานและเอกสารเรื่องสัญญาจำเอาไว้นะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอะไรที่เราต้องทำตามกฎตามเกณฑ์ตามกติกาต้องทำตามนั้นอย่าหลีกเลี่ยงเนี่ยถ้าคุณหลีกเลี่ยงเมื่อไหร่แล้วคิดว่าตัวเองจะรอดเนี่ยคือไม่รอด บอกเลยไม่รอดนะคะในระดับองค์กรก็เหมือนกันนะอย่าทุจริตคุณทุจริตไม่ได้นะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยคำว่าทุจริตมันมีหลายอย่างนะจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการโยนงานให้คนอื่นก็ได้นะเนี่ยแทนที่จะเป็นงานหน้าที่ของตัวเองมึงไม่ทำนะมึงโยนให้คนอื่นตลอดแล้วตัวเองก็เป็นลันลาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะไม่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะท้ายที่สุดแล้วมีคนเห็นเนี่ยเพียงแต่อย่างที่บอกไงคะว่าบางทีถ้าผู้บริหารเขาก็รู้แหละนะคะเขาก็คงต้องมีการจับตาดูเป็นพิเศษ แล้วถ้าเกิดว่าคุณยังมีนิสัยอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆนี่ก็ไม่ค่อยดีในขณะเดียวกันนั่นคือว่ามันเหมือนการร่วมหัวจมท้ายไปด้วยเราอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวตั้งตัวตีก็ได้นะแต่ว่าเป็นหนึ่งในทีมงานเนี่ยเข้าใจป่ะ คือเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเอากระดูกมาแขวนคออีนี่ก็โดนเหมือนกันเพราะฉะนั้นคบใครก็ให้ดูดีๆสักนิดนึงว่าเขาพาเราไปทางไหน <laughs> นะเขาพาเราไปตายหรือว่า <laughs> เขาพาเราไปเจริญเติบโตหรือเขาพาเราไปตายนะคะก็ต้องคิดให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเรามาระวังเอาไว้นะช่วงนี้คือคนใกล้ตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ชักจูงไปในทางที่ไม่ค่อยดีแล้วตัวเราเองก็หลงผิดได้ง่ายด้วยเหมือนกับคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างหรือคุณมีความต้องการอะไรบางอย่างก็ได้เป็นตัวผลักดันที่ทำให้เราต้องทำผิดอะตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นมันได้ไม่คุ้มเสียย้ำเลยนะคะได้ไม่คุ้มเสีย นะคะอย่าทำ ดีกว่าเราอาจจะลำบากจริงก็ได้นะหรือเราอาจจะถูกกดดันหรือว่าเราอาจจะอยากมีชีวิตที่สุขอะไรสุขสบายอะอะไรก็ตามนะแต่ว่า อย่าไปทำในทางที่มันไม่ควรทำนะจะดีกว่านะคะอย่าเริ่มอย่าคิดนะคะ เพราะมันมีคนอื่นคอยจ้องดูเราอยู่นะเรามาระวังไว้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานเรื่องการคบคนนะคะ อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายดีที่สุดนะเตือนเอาไว้แค่นี้นะคะ สำหรับใครที่กำลัง ตกงานหรือมองหางานใหม่นี่ชัดเลยนะยิ่งตกงานยิ่งไม่มีงานยิ่งไม่มีตังค์นี่ถูกชักจูงได้ง่ายถูกหลอกซ้ำซาก <laughs> จริงๆ ถูกหลอกซ้ำซากยังไงอย่างเช่นไอ้คนที่แบบอยากได้งานอย่างเงี้ยจ่ายใต้โต๊ะไง เพื่อที่บอกเอ้ยเนี่ยมึงช่วยกูหน่อยมึงช่วยกูหน่อยนึกออกไหม ช่วยให้ตัวเองได้งานทำหรือช่วยให้ตัวเองได้โปรเจกต์เนี่ย เนี่ยคุณใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องไง นั่นแหละมันก็จะเสียทีหลัง มันอยากได้ไม่คุ้มเสียนั่นก็ระมัดระวังนะยิ่งเราอยากได้อะไรมากเท่าไหร่ยิ่งมีความต้องการมากเท่าไหร่มันยิ่งมีความเสี่ยงมากเท่านั้นมันยิ่งมีโอกาสที่ผิดพลาดมากเท่านั้นมันไม่ยิ่งมีโอกาสที่ทำให้ถูกคนอื่นเนี่ยเอารัดเอาเปรียบ เรามากเท่านั้นนะคะหาผลประโยชน์จากความลำบากของเรานี่แหละ ง่ายที่สุดเลยจริงเอาคุณลองคิดดูสิหนึ่งคือเวลาคนเรามันจะหลอกกันละหนึ่งคือความโลภ อันที่สองคือความลำบาก งงไหมความโลภแล้วก็หลอกว่าเนี่ยเดี๋ยวได้ลงทุนนิดหน่อยแล้วได้ตังค์เยอะเนี่ยหลอกมาละส่วนความเรายิ่งเราลำบากยิ่งเราอยากได้อะไรบางอย่างมันก็ยิ่งแบบพยายามหลอกล่อเราเข้าไปอีก นะได้ไม่คุ้มเสียนั้นก็เรามาระวังตรงนี้ให้มากๆก็แล้วกันนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะในช่วงนี้เป็นยังไงสำหรับชาวราศีพิจิกเรื่องความรักนี่ก็นั่นแหละนะไพ่ไม่ดีไม่ดีขึ้นมาเยอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยถ้าเกิดมีแฟนช่วงนี้ก็โอ๊ยตายแล้วมีโอกาส ในเรื่องของรักซ้อนนะเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด นะคะอาจจะมีการแบบทำร้ายร่างกายกันด้วยนะคะตรงนี้นะคะให้ระมัดระวังเอาไว้นะความผิดหวังความเสียใจการทะเลาะเบาะแว้งการตบตีถึงขั้นลงไม้ลงมือเลือดตกยางออกเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็ต้องทนอยู่กับตรงนี้ไปอีกนานๆเพราะนั้นลักษณะไพ่บอกเฮ้ยจริงๆเราอาจจะลองปรึกษาคนอื่นก็ได้นะจริงๆไพ่ปรึกษาคือปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษานู่นนี่นั่นโดยเฉพาะคนที่แต่งงานจดทะเบียนกันแล้วเนี่ยบางทีก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ด้วยให้เขามาช่วยเราว่าทำยังไงเราถึงจะแบบหลุดพ้นไปจากตรงนี้ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่อย่างเงี้ยคุณอยากจะแย่ก็ได้นะคือมันเป็นความสัมพันธ์ toxic อ่ะคือเราอาจจะอยากเลิกแต่อีกฝ่ายเขาไม่อาจจะอยากเลิกไม่อาจอยากเลิกก็ได้นะ เขาไม่ยอมปล่อยเราไปอ่ะเข้าใจป่ะ เขาอาจจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับเราอยู่ก็ได้ไงไม่ยอมเลิกแต่เราเองก็ต่อจะต้องใช้วิธีการแบบ บีบบังคับให้ต้องแยกกันอ่ะ เราก็ไม่อยากจะอยู่ไงอยู่ไปแล้วก็มีความทุกข์เนี่ย เราต้องการที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวัง เพราะฉะนั้นการจบความสัมพันธ์น่าจะดีที่สุดสำหรับคนที่มีคู่นะคะแล้วที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าเราเลิกด้วยตัวเองไม่ได้ไงเพราะว่าเนี่ยมันผูกพันมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเขาไม่ยอมปล่อย แล้วเขาก็มีแนวโน้มที่จะทำร้ายร่างกายด้วยอันนี้ต้องให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยนะคะอันนี้จะดีที่สุดนะสำหรับใครที่กำลังโสดอยู่เนี่ยโอ้โหคนโสดนี่คือแบบก็ระวังอ่ะจะไปพัวพันกับเรื่องของการเป็นมือที่3กับครอบครัวคนอื่นบางทีเขาไม่บอกเราไงเราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมเวลาเข้ามาเนี่ยอีนี่มึงโสดกันหมดอ่ะ <laughs> มันก็ไม่บอกมันมีแฟนมีครอบครัวมันแต่งงานแล้วมันไม่บอกเลยไงเพราะฉะนั้นนี่เรามาระวังเอาไว้นะบางทีเราไปหลงคารมคนอื่นเนี่ย คนแบบมาแบบดูดีอย่างเงี้ยอีกคนประเภทดูดีแลดูอบอุ่นแลดูแบบปกป้องเราได้อะไรเงี้ยเปย์ได้อะไรเงี้ยนะอีพวกนี้จะดีดูดีทุกสิ่งอ่ะนะคะแต่บางคนก็มีนะบางคนก็บอกเหมือนกันเหมือนกับ เฮ้ยฉันมีครอบบางคนเขาก็กล้าบอกนะว่าเขามีครอบครัวแล้วนู่นนี่นะอันนี้คือแบบแต่เขาก็ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย แบบอยากให้มาอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะดูแล take care ไม่ให้เราลำบากอีดอกมึงอย่าไปเชื่อนะจำเอาไว้นะคนประเภทนี้คือแบบมันคือพวกมากมาก มากมาก คืออย่างที่บอกไว้ตั้งต้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เขาสัญญาคุณเนี่ยคุณอย่าไปคิดว่าเขาจะทำตามนั้นได้นะขนาดเขามีคนอื่นอยู่แล้วอ่ะเขามีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะเขายังแบบนอกใจได้เลย แล้วคุณจะเหลืออะไรอ่ะ ใช่ไหมเขานอกใจอ่ะถ้าเกิดว่าคุณง่ายมันก็ง่ายไงคุณเสียแล้วเสียเลยนี่ใช่ปะ เสียนี่เสียทุกอย่างนะผู้หญิงนี่มันโคตรเสียเปรียบเลยก็ยังงงอยู่ไอ้ผู้ชายแม่งมีชู้ไม่เห็นมีกฎหมายอะไรว่ามันเลยนะจริงๆถ้าเมียเขาไม่ยอมฟ้องหย่าใช่ปะมันก็ไม่มีอะไรนะผู้ชายจะดูแบบสบายๆไงไม่รู้นะฮะ ประเทศนี้กฎหมายเอื้อผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงสิแต่ผู้หญิงนี่เสียตลอดมันเป็นชู้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาซื้ออะไรให้ต้องคืนเขาอีกอะ แถมโดนเมียถ้าเกิดว่าเขาจดทะเบียนแต่งงานกับเมียใช่ไหม อีนี่มึงซวยซ้ำอีกนะก็เมียหลวงเขาฟ้องอีกอะฟ้องชู้อะจบเลยต้องจ่ายตังค์อะเอาคืนเขาของก็ต้องคืนนะแล้วยังต้องจ่ายเขาอีกอะ นึกออกไหมแล้วคุณได้อะไรน่ะไม่ได้อะไรเลย ใช่ไหมเสียตัวด้วยเสียตัวเสียเงินเสียเวลา เสียอนาคตด้วยเอาดีๆนะคะถูกประจงอาจจะถูกประจานก็ได้ถูกไหมเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ในโลกโซเชียลมันกว้างไงเดี๋ยวนี้ไปถึงกันเร็วแป๊บเดียวและเรื่องประเภทนี้คนก็ชอบเนี่ย เรื่องผัวเรื่องเมียเนี่ย เรื่องชาวบ้านเนี่ยเขาชอบกันจะตายโอ้โหมันเสียทุกอย่างเสียหน้าด้วย ถูกไหมคะเสียศักดิ์ศรีไม่มีหาอะไรดีเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งนะคุณทมอยนะคะคือคนประเภทนี้เขาปากหวานก้นเปรี้ยว เชื่อถือไม่ได้หรอก และสิ่งที่สำคัญเวลาที่เขาจะมาหลอกใครสักคนเนี่ยมันต้องทำตัวภูมิฐานและอีกคนไทยก็ไม่เข้าใจมึงทำไมมึงต้องชอบดูคนอื่นแต่รูปลักษณ์ภายนอกตลอดอ่ะคุณยังไม่รู้จักเลยว่าจริงๆมันเป็นคนประเภทไหนอ่ะมันเชื่อง่ายจังเลยใช่ไหมปากหวานประเภทแบบโอ้ยพูดอะไรก็ตรงใจทัชใจดอกมึงเชื่อเขาหมดเลย แล้วเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วถูกหลอกตลอดเนี่ยคนไทยเขาถึงเขาชอบไงทุกประเทศกับเขามุ่งหน้ามาเมืองไทยมาหากินอ่ะเพราะอะไร มึงหลอกง่ายไงใจดีไง เป็นคนดีนะใจดีถูกหลอกง่ายตลอด คดีฉ้อโกงเจอตลอดคดีหลอกลวงเนี่ยเพียบ เพราะความใจดีนะคะเพราะความใจดีความจะไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นมากเกินไปอันนี้ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นคุณอย่าดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกบางทีก็เห็นโอ้เขาน่าสงสารเนี่ยเป็นขอทานเนี่ยไหมเขาเนี่ยอยากได้โอกาสไหมเจอคนร้องห่มร้องไห้ นู่นนี่นั่นถ่ายคลิปร้องไห้อีดอกได้เงินบริจาคไป เป็นล้านน่ะ <laughs> กูงงมาก <laughs> คืออะไรก่อนแล้วมันเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นมันเดือดร้อนจริงเปล่าเราก็ไม่รู้นะ คือคนที่เดือดร้อนจริงก็มีอันนี้ไม่เถียงนะแต่คนที่ตอแหลเนี่ยแล้วหากินก็มีแล้วก็เยอะขึ้นด้วยแล้วคุณลองดูดิสถิติต่างชาติเข้ามาในประเทศเราแล้วเนี่ยนึกออกไหมเนี่ยแหละเนี่ย บางทีก็ทางรัฐบาลก็ต้องป้องกันมากคนที่แบบอพยพย้ายถิ่นเข้ามาเนี่ยพวกนี้นะมาหากินมาหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยมาร่ำรวยในประเทศเราต้องเยอะตั้งแยะนึกออกไหมคะ บางทีเจ้าหน้าที่ก็ต้องจัดการบ้างนะตรงนี้นะบางทีนี่ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้แบบ ส่งผลกระทบต่อคนในประเทศคนในชาติเราเหมือนกันนะสิ่งที่รัฐบาลก็ต้อง อย่าหลับอย่าปิดตาข้างหนึ่งอะ <laughs> ใช่ไหมมันคือปัญหาที่ต้องแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำหน่วยงานราชการนะแล้วคุณเกิดในราศีพิจิกอ่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ <laughs> เนี่ย ทำงานราชการเนี่ยนะคะช่วยฝากดูแลหน่อยประชาชนสักนิดนึงนะคะอันนี้ฝากเอาไว้นะ แม่ มันไปได้ยังไง เอาเป็นว่าเมื่อกี้บอกแล้วนะว่าคนโสดระวังเรื่องของรักสามเศร้าระวังเรื่องการถูกหลอกนะคะอย่าไปเชื่อคำสัญญาอะไรกับใครอย่าเป็นชู้กับใครดูให้ดีซะก่อนนะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะคะเขามีพันธะอะไรหรือเปล่านะคะอย่าไปเชื่อ 100% นะ แบบระวังตัวเอาไว้ดีที่สุดนะคะใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีปัญหาในการเลิกลาแล้วมีปัญหาในเรื่องของความรุนแรงนะคะต้องระมัดระวังตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะคะต้องหาคนช่วยนะอย่าอยู่ตัวคนเดียวนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองต้องคิดได้ต้องมีสติคนประเภทนี้อยู่ไปแล้วไม่มีความสุขจำเอาไว้นะชีวิตคนเรามันสั้น เดี๋ยวก็ตายแล้วแหละเอาพูดตรงๆทุกคนต้องตายหมดนะคะชีวิตมันสั้นในเมื่อตอนนี้คุณอยู่แล้วคุณไม่มีความสุขคุณอยู่แล้วคุณทุกข์ทรมานใจคุณอยู่ด้วยความระแวดระวังภัยเนี่ยนะคะแล้วรู้สึกว่ามันอันตรายต่อชีวิตของตัวเองนะคะจำไว้อะไรก็ตามนะความสัมพันธ์ที่อันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองเลิกได้เลิก โอกาสใหม่ๆยังมีอีกมากมายในชีวิตนะคะอย่าคิดว่าเราจะต้องผูกติดอยู่เขาไปตลอดชีวิตไม่นะคะในชีวิตคนเรามันต้องเจอคนอีกมากมายนะคะไม่จำเป็นต้องแบบใช้ชีวิตแบบ โคตรน่าสงสารเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยมันน่าสงสารนะเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะคะอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากให้คุณมองว่าโอกาสดีๆในชีวิตยังมีอยู่เสมอจำเอาไว้นะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องกล้าที่จะก้าวออกไป กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงคุณต้องทำ คุณต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยตัวคุณเองต่อให้คนอื่นมาช่วยเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าคุณไม่ยี่หละยี่เหลือเนี่ยไอ้คนที่ช่วยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะพูดตรงๆมีคนคอยช่วยคุณน่ะ แต่ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนมันก็เหมือนเดิมนะชีวิตคุณก็จะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่นั่นก็คือสิ่งที่คุณเลือกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเลือกแล้วสุดท้ายแล้วคุณก็จะจบแบบ ไม่ต้องสื่อแบบเนี้ยจบยังไงก็คือนั่นแหละ นะคะเพราะนั้นตัดสินใจให้ดีๆก็แล้วกันนะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ